ครับกราบสวัสดี ยามเช้าครับ ที่นครพนมครับผม ครับสวัสดีครับเด้อ วันนี้ผมก็ได้เข้าในเมืองก็เลยได้ถ่าย บรรยากาศแถวหน้าไปรษณีย์ให้ชมครับผม ครับบรรยากาศยามเช้าครับ ครับผม แถวหน้าไปรษณีย์นะครับ ตู้ไปรษณีย์ใหญ่ครับนี่ครับนี่ครับ นี่ครับ ครับเป็นบรรยากาศเยื้องๆไปก็เป็นสถานีตำรวจภูธรนครพนมครับ นะครับผม อย่างนี้นะครับ เป็นบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ ช่วงนี้ฝนตก แทบทุกวันครับ3 วันติดแล้วครับฝนตก ที่นครพนมครับฝนตกดีชุ่มฉ่ำเลยครับผม เป็นบรรยากาศตอนเช้าครับ นี่ครับ อันนี้มันสร้าง สันเขื่อนออกไปครับกัน เขื่อนอีก เที่ยวหนึ่งครับผมนี่ครับผมสร้าง การพัฒนาครับ ครับอยู่ กลางโขงก็สิเห็นเรือมองครับ เรือหาอยู่หากินครับเรือประมงครับ ทางฝั่งไทยฝั่งลาวครับผม การทำมาหากิน ตามริมแม่น้ำโขงครับผม ครับอยู่พุ่นโดยไกลกับแม่นครับผมมีทั้งเรือหามองทั้งนั้นเรือมองหาปูหาปลา เป็นบรรยากาศ ที่ ไม่ร้อนครับอากาศสดชื่นครับผม ครับ ฝั่งสปป.ลาวครับก็ยังเห็นเมฆฝนอยู่ครับเป็นกลุ่มเป็นก้อนอยู่ครับ ครับ การพัฒนา ไม่เคยหยุดนิ่งครับไปเรื่อยๆครับต่างหมู่บ้านต่างอำเภอต่างจังหวัด ทุกๆจังหวัดก็ย่อมมีการพัฒนาครับผม อันนี้คือจังหวัดนครพนมนะครับเด้อ ริมเขื่อน นครพนมครับ ตรง กับไปรษณีย์ นครพนมครับ ครับผม นี่ครับ เรือประมง บรรยากาศที่ดีที่สุดครับในตอนเช้าครับผม มาสูดอากาศแถวริมฝั่งโขง เป็นอากาศที่ดีเลยครับ ครับ ฝั่ง สปป.ลาว แปดกล้องครับ ฝั่ง สปป.ลาวครับ เมฆฝนยังคลุมอยู่ครับผม ครับ เป็นบรรยากาศยามเช้าครับ ถนนสุนทรวิจิตร นี่คือโรงเรียนสุนทรนะครับเด้อ นี่ครับ โรงเรียนเก่า โรงเรียนแก่ของจังหวัดนครพนมครับ สุนทรวิจิตรครับ อันนี้ไปรษณีย์ครับ ตู้ไปรษณีย์ที่ใหญ่ที่สุดครับผม ที่นครพนมครับ มาก็เป็นถนนจักรยานครับ เดินวิ่งปั่นจักรยานออกกำลังกายครับผม สุดริมโขงเลยครับ ยาวเลยครับ ถนนปั่นจักรยานออกกำลังกายครับ สุดเลยครับ เป็นบรรยากาศที่สดชื่นยามเช้า